สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูตัว New Isuzu MU-X นะครับ Model Year 2022 ถึง 2023 ครับสำหรับ Mux คันนี้นะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะอยู่พอสมควรนะแต่คันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะแต่ผมขอเกริ่นตัวต้นของเขาก่อนนะคือเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน ก็คือตัว Active นะครับคือตอนนี้เขามีหน้าจอ Entertainment ให้ด้วยครับสำหรับภายใน อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ เพราะว่าหน้าจอของตัว Isuzu MU-X เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาก็ว่าได้ครับแต่ถ้าเราพูดถึงภาพรวมของตัว Mux นะครับเทียบกับตัวนี้นะ คือถ้าพูดถึง Mux อยู่แล้วสำหรับผมอ่ะมันเป็นรถที่ค่อนข้างพรีเมียมและระบบค่อนข้างครบอยู่พอสมควรครับ ถ้าคุณดูจากภายนอกอะ feeling ของมันอะมันจะเป็นรถที่สไตล์แบบครอบครัวอบอุ่นหน่อย แต่ก็สามารถลุยได้ อันนี้คือ feeling แต่ถ้าคุณไปดูภายในของมัน คือมีความพรีเมียมเยอะอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นวัสดุของเบาะหน้าจอ Entertainment ที่ผมบอกไว้ พวงมาลัยแอร์นะครับก็มีให้ไม่ว่าจะเป็นแถว 2 แถว 3 ก็มีให้ครับ อันนี้คือเป็นจุดต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกมากมายครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้อีกด้วยครับ แต่คันนี้ครับคุณผู้ชมเพิ่มเติมเข้ามาอีกครับ เมื่อเทียบกับตัวก่อน ตัวก่อนผมบอกว่าเฮ้ยออปชันค่อนข้างครบแล้ว ตัวเนี้ยครบเข้าไปอีกครับ จุดหลักๆที่เขาเปลี่ยนนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยก็ได้ครับ ก็คือ Step Sensor ครับ ก็คือที่เราสามารถเปิดท้ายได้โดยที่ไม่ต้องใช้ขา ไม่ต้องใช้ปุ่มอะไรทั้งสิ้นครับ แค่ไปยืน แล้วก็แค่ถอยก้าวออกไป ก็ใช้งานได้แล้วครับ ผมก็ได้สาธิตให้ดูครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยครับ อันนี้นะครับเราจะมาลองระบบ Step Sensor นะครับ ซึ่งมันมีหลายขั้นตอนนะครับที่เราจะต้องทำก่อนนะครับ ถึงจะลองระบบนี้ได้นะครับ อย่างแรกนะครับคือเราจะต้องดับเครื่องก่อนนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเราจะต้องล็อกรถ แล้วก็อย่างที่ 3 แน่นอนก็คือต้องพกกุญแจครับ ซึ่งก็เป็นสเต็ปมาตรฐานหรือปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นจากภาพตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเหมือนเป็นการสาธิตให้ดูเนาะว่าเราควรเดินตรงไหนและใช้งานอย่างไรนะครับ ก็แน่นอนเรามีกุญแจนะครับ เราเดินมาตรงนี้นะครับ โอเค เราจะได้เสียงตึ๊ดแล้วเราก็เดินถอยออกมานะครับ ใช้งานได้ง่ายมากครับ คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับพวก kick sensor ต่างๆนะครับ ที่คุณอาจจะต้องแบบเอาขามาวางอยู่ตรงนี้บางทีแบบเราถือของอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างลำบากอยู่พอควร ถ้าเราแค่พกกุญแจไว้จริงๆไม่ต้องถือนะ แค่ไว้ในกระเป๋าก็ได้เนาะ แล้วเราก็ถือของแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างสะดวกอยู่เหมือนกันถ้าเราอยากจะปิดนะครับ มันก็มีหลายขั้นตอนเนาะ เราก็จากรีโมทก็ได้ จากตรงนี้ก็ได้ หรือใช้ขั้นตอนเมื่อกี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็คือเดี๋ยวเรามาเดินตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ นะครับ แค่ได้ยินเสียงตืดนะครับ ซึ่งเสียงก็ค่อนข้างดังนะ เอาจริงๆอ่ะ คือตอนนี้มันอาจจะมีเสียงรบกวนเยอะอยู่เนาะ มันอาจจะไม่ค่อยได้ยิน แต่เอาจริงๆ แล้วสมมติถ้าเราอยู่แบบตามห้างหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็จะค่อนข้างเงียบ มันก็โอเคเลยนะครับ หรือนะครับ ถ้าเราแบบอาจจะไม่ต้องเข้าแบบตรงๆแบบนี้ก็ได้เนาะ อาจจะเราล็อกรถใหม่ก่อน เราเข้าจากด้านข้างตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เราเข้าจากด้านข้างตรงนี้นะ โอเค เราก็ถอย อย่างเงี้ยครับก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ นี่ก็คือหลายขั้นตอนที่เราสามารถใช้ได้แล้วก็อำนวยความสะดวกอยู่พอควร แต่สมมตินะครับถ้าเราแบบเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดเนาะเราอาจจะแค่แบบเดินมาอยู่ตรงนี้เฉยๆเนาะมันก็มีวิธีครับก็คือว่า เดี๋ยวล็อกรถใหม่เนาะ เราก็แค่เดินมาอยู่ตรงนี้เนาะถึงแม้มันจะตืดก็ตามอ่ะเราก็เดินออกไปอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้2อันนะครับถ้าเราผ่านอันแรกไปแล้วมันจะได้เสียงตืดแต่พออันที่2อ่ะก็คือมันเหมือนแบบกึ่งๆ cancel นะครับมันก็แบบโอเคเลยเราจะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยเราระแวงหรือว่าเรากังวลว่ามันจะเปิดเองนั่นเองครับก็จากที่คุณผู้ชมได้เห็นระบบ Step Sensor ของตัว Isuzu MU-X นะครับก็มีบางจุดที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าในกรณีถ้าคุณกังวลเนาะแบบคุณล็อกประตูรถไว้แล้วดับเครื่องก็ตามหรือว่าพกกุญแจไว้แล้วด้วยซ้ำไปและคุณกลัวว่าแบบเอ้ยผมไม่อยากจะเปิดท้ายอะเนาะและทำยังไงก็คือมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ข้างใต้นะครับของด้านท้ายของรถนะครับ2จุดนะครับถ้าเราเดินผ่านจากด้านข้างอะผ่านเซ็นเซอร์อันแรกอะนั่นคือเป็นการ activate ระบบนะครับคุณก็จะได้เสียงตืดแต่ถ้าคุณอยากจะ cancel มันไปอ่ะคุณก็เดินผ่านเซ็นเซอร์อันที่ 2 ของมัน มันก็เหมือนเป็นการ cancel นะครับแต่ถ้าคุณเดินผ่านเซ็นเซอร์อันแรกไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาและคุณก้าวไปข้างหลังตามวงเลี้ยวที่เขามีให้ที่เขาวางไว้ให้ที่เป็นสีเขียวครับมันก็จะมีโอกาสเปิดขึ้นมาครับมันก็อาจจะมีการเปิดที่เราไม่ตั้งใจก็ได้นะครับราคาของตัว Isuzu MU-X นะครับก็ถ้าคุณเรียบเรียงนะครับตั้งแต่ตัวต้นนะครับก็คือ 1.9 Active นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับราคาอยู่ที่ 1,154,000 บาทครับจนถึงตัว 1.9 ตัวท็อปนะครับก็คือตัว Ultimate นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะเช่นเดียวกันนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,494,000 บาทและถ้าคุณไปดูตัว 3.0 นะครับก็จะมี 2 เครื่องหรือว่า 2 รุ่นให้เลือกครับก็คือจะเป็นตัวขับ 2 แล้วก็ขับ 4 ครับถ้าเป็นตัวขับ 2 ราคาอยู่ที่ 1,539,000 บาทและตัวท็อปสุดเลยครับราคาจะอยู่ที่ 1,639,000 บาทครับแต่ถ้าคุณอยากจะได้สีขาวมุกนะครับจะต้องเพิ่มเงิน 12,000 บาทในแต่ละรุ่นย่อยนั่นเองเครื่องยนต์จะมีให้เลือก 2 ตัวครับที่ผมบอกไว้เนาะก็คือจะมีตัว 1.9 เทอร์โบนะครับแรงม้านะครับอยู่ที่ 150 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรรองรับน้ำมันสูงสุดคือดีเซล B20 ครับและตัวท็อปหรือเครื่องท็อปของเขาก็คือดีเซล 3.0 เทอร์โบครับ 190 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรครับ ตัว Mu-X ก็มีระบบความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ ADAS นะครับ ก็คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว D-Max นะครับ ก็คือจะย้ายระบบของตัว Mu-X เนี่ยไปใส่ในตัว D-Max เช่นเดียวกันนะครับ ก็คันนี้นะครับก็จะมีกล้องนะครับ 3D Imaging Stereo Camera เหมือนกันนะครับ อยู่ตรงกระจกด้านหน้านะครับ กล้องเหล่านี้นะครับก็จะช่วยเสริมระบบความปลอดภัยของ Isuzu ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Adaptive Cruise Control นะครับที่เป็นแบบ Stop and Go Forward Collision Warning Autonomous Emergency Braking นะครับ Pedal Misacceleration Mitigation System นะครับ หรือว่า PMM Lane Departure Warning Automatic High Beam Assist Multi Collision Brake นะครับ หรือว่าระบบ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถ และระบบสุดท้ายครับ ก็คือระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตัวเอง หรือว่า MSL ถ้าคุณพูดถึงตัว Isuzu mux นะครับ หรือว่า Isuzu โดยรวมนะครับ จุดเด่นของเขาก็นอกจากเรื่องออปชันและดีไซน์แล้วนะครับ ก็คือเรื่อง after sale service หรือว่าบริการหลังการขายของเขา ซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆครับ คุณเข้าไปคุณแบบ service เขาดีมาก แล้วก็ไม่ต้องรอหลายนานนะครับ ก็คือเข้าไปซ่อมแซมได้หมดเลย ถือว่าโอเคครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องเครื่องยนต์ที่ทนทานมากๆครับ คุณใช้แบบ 10 กว่าปีเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาเลย อันนี้พูดจากประสบการณ์จริงนะครับ จากที่ผมใช้ Mu X นั่นเองนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับกำลังสนใจรถ PPV อยู่นะครับ หรือว่ากำลังสนใจรถครอบครัวอยู่สักคันหนึ่งผมก็แนะนำว่าให้มาลองดูคันนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นครับก่อนที่จะตัดสินใจครับเดี๋ยวเราไปดูคันนี้ก่อนครับว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับไปโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูรอบคันนะครับสำหรับตัว New Mu X Model Year 2022 กับ 2023 นะครับคือถ้าเราพูดถึง Mu X แบบโดยรวมแล้วนะครับคือดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในคือจะมีความพรีเมียมแบบจ๋าๆเลยส่วนตัวชอบมากๆครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้เขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับเริ่มจากตรงกระจังหน้าเลยครับคุณผู้ชมคือกระจังหน้านะครับจะมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะมีความเงามากยิ่งขึ้นคือถ้าเราดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมตรงนี้ครับจะเป็นสี gloss black นะครับคือถ้าเราดูตรงนี้มันจะเงามากๆครับอันนี้คือจะเป็นจุดที่เขาเปลี่ยนใหม่หลักๆสำหรับกระจังหน้านะครับอันนี้คือจุดที่1นะแต่ถ้าเราไม่แน่ใจนะว่าคันนี้เขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับคือถ้าเราสังเกตนะครับสีเทานะครับหรือว่า Magnetite Gray ก็ได้รอบคันเลยเขาก็จะเปลี่ยนก็เดี๋ยวเรามาดูกันจุดที่2ครับคุณผู้ชมก็คือดีไซน์ของตัวล้อแม็กนี่เองครับเขาจะเรียกว่า Dynamic Rotor Blade นะครับอันนี้จะเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าเราสังเกตสีนะคือจะเป็นเอาแบบบ้านๆก็คือจะเป็นสีแบบเงินนะครับหรือโครเมียมนะครับก็คือจะสวยอยู่พอควรเลยนะ นะครับมี1 2 3 4 5 6นะครับก็คือสวยอยู่พอควรเลยนะครับตรงนี้เนาะและถ้าเราดูภาพด้านข้างโดยรวมนะครับนี่ที่ผมบอกที่เป็นสีเทานะครับก็คือตรง rack ตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับหรือว่าราวหลังคานั่นเองนะครับเขาเรียกว่า Magnetite Gray นะครับคือมันตัดกับสีนี้คือมันจะทำให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราแบบเฮ้ยสีนี้อาจจะแบบดูสปอร์ตหรือแบบยังไม่ค่อยโดนใจอยากจะได้ดูกว่านี้ก็ถ้าเป็นสีดำนะผมว่ามันก็จะตัดกันได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับก็คือตรงนี้นะครับนี่นะครับที่เป็นสีเทาอยู่ตรงนี้ครับนี่ก็คือภาพโดยรวมที่เขาเปลี่ยนสำหรับด้านข้างนะครับแน่นอนในเรื่องของออปชันในเรื่องของระบบต่างๆ Mu X เขามีให้ครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวก่อนจนถึงตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างครบอยู่แล้วครับส่วนด้านท้ายครับดีไซน์ที่เขาเปลี่ยนสำหรับด้านท้ายก็คือตรงนี้ครับเรียกว่าเป็นตรงกันชนด้านหลังก็ได้ครับตรงนี้นะครับที่เป็นสีเทาเนาะก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่า จุดที่เขาเปลี่ยนก็คือจะเป็นสีเทาหรือว่า Magnetite Gray นะครับที่เขาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ผมสาธิตให้ดูแล้วเนาะก็คือจะเป็นพวก Step Sensor นะครับซึ่งใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกรอบนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะดูด้านท้ายด้วย แล้วก็พื้นที่เก็บของเขาว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะเราล็อกรถแล้วเนาะโอเค เราก็แค่เข้ามาตรงนี้ง่ายๆครับ ป้าบมีเสียง เรียบร้อยง่ายได้ครับนี่นะครับ ไม่ต้องมานั่งใช้ขาไม่ต้องมานั่งอะไรเลยนะครับ แบบนี้ไม่ต้องไม่มีนะครับ อันนี้สะดวกมากครับ อันนี้ก็คือพื้นที่เก็บของนะครับ ถ้าเราอยากจะได้พื้นที่เพิ่มเติมนี่นะครับ นี่สังเกตปะมันดึงค่อนข้างง่ายเลยนะครับ นี่เลยผัวนะครับ นี่ก็พื้นที่เหลือเฟือเลยครับ เปิดตรงนี้มานะครับ นี่เราก็ สามารถเก็บของได้เพิ่มเติมอีกด้วยเนี่ยก็คือโดยรวมนะครับสำหรับตัว Mu-X พื้นที่เก็บของของเขา ซึ่งเอาจริงๆการใช้งานนะครับ Mu-X นี่คือค่อนข้างอำนวยความสะดวกได้ดีอยู่แล้วนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ หรือถ้าเราอยากจะ เอาเบาะขึ้นนะครับ ก็คือดึงจากตรงนี้ได้นะครับ มันก็มีเชือกง่ายครับเนี่ยง่ายดายมากครับ ง่ายดายมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็ข้างใต้นี้ก็ จะมียางอะไหล่ให้นะครับผม อันนี้ก็คือภายในนะคุณผู้ชมของตัว New Mu X นะครับ ซึ่งขอแจ้งให้ทราบก่อนนะ มุมมองส่วนตัวของผมนะสำหรับภายในนะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือว่าออปชันต่างๆ ที่เขาให้มานะ คือโดยรวมแล้วอ่ะคือดูพรีเมียมและสะดวกสบายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุต่างๆนะครับ แต่มี 2 จุดหลักๆครับที่เขาเปลี่ยนสำหรับคันนี้ครับ ก็คือดีไซน์นั่นเองครับ คือถ้าเราดูโทนดีไซน์โดยรวมเมื่อเทียบกับตัวก่อนอ่ะ คันนี้โทนมันจะ soft ลงหรือว่าเบาลงนั่นเองครับ จะเรียกว่าดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นก็ได้ครับ โทนนะครับมันจะเป็นสีน้ำตาลครับ หรือว่าเขาเรียกว่า Macchiato Brown นั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็คือสีเฉพาะของเขาเลยนะครับสำหรับตัว Mu-X สำหรับ Model Year ในปีนี้นะครับ และนอกเหนือจากนี้นะ มันไม่ได้เป็นแค่สีน้ำตาลเฉยๆนะครับ มันยังมีแถบนะครับที่เขาเรียกว่า Gold Brass นะครับ ก็คือสีทองนั่นเองครับ เราดูได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยจะเป็นสีทองหมดเลยครับ เนี่ยมันตัดกับสีน้ำตาล ซึ่งมันให้ feel แบบ ผมว่ามันให้ feel เป็นอบอุ่นอบอุ่นดีนะ ใช้ได้เลยนะครับ ตรงเนี้ย ยาวมาเลยนะครับ นี่เลยที่ผมชี้อยู่เนี่ยนี่ยาวมาเลยครับ แผงประตูด้านข้างด้วยครับ อยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่เลยตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากครับ สวยมากต้องมาดูคันจริงนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วมันก็จะตัดกับสี Macchiato Brown ตรงนี้นะครับ แผงประตู ภายในโดยรวมก็ใช่เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ตัว Mu-X เขาให้อยู่แล้วนะครับ ก็อย่างเช่นที่เก็บของนะครับ ถ้าเราดูนะเนี่ยครับ เก็บของได้ นะครับ เหลือเฟือเลยนะครับ ตัวนี้เก็บของได้นะครับ นอกจากนี้ถ้าพูดถึงเบาะนะครับ คือเป็นจุดหนึ่งที่ส่วนตัวของผมอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยชอบและมีความพรีเมียมก็คือตรงเบาะตรงนี้แหละ คือเวลาคุณนั่งอะมันจะรู้สึกว่านุ่มและสบายมากๆครับ และเบาะนะ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ Cool Max นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเบาะเอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่แล้ว คือเบาะที่เป็น Cool Max นะครับ คือถึงแม้เราจะจอดรถอยู่กลางแจ้งแบบที่ร้อนๆนะครับ คือมันก็จะไม่ร้อนเท่าที่ควรเมื่อคุณเทียบกับ เบาะอื่นๆก็ได้ ก็คือมันจะเย็นเอาง่ายๆเลยครับ มันจะไม่ได้ดูดความร้อนมากสักเท่าไหร่ พอเวลาเรามานั่งเราก็จะไม่รู้สึกว่าร้อนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งดีมากๆครับ มีทั้งผู้โดยสารด้านหน้า คนขับก็มีครับ ถือว่าใช้ได้ครับ และอยากให้คุณมาลองนั่งนะ คือเบาะเนี่ยนุ่มมากครับ นุ่มมากครับ คุณมาจับแค่วัสดุแบบเนี้ยก็ได้นะครับ หรือว่าลองพิงแบบเนี้ย ใช้ได้เลยนะครับ เบาะไฟฟ้าทั้งคู่นะ แล้วก็ลายตรงนี้ครับ ใช้ได้เลยใช้ได้ทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอันนี้ก็คือหน้าจอของเขานะครับผม อันนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ แต่ให้ดูเชิงว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งหน้าจอเนี้ยค่อนข้างใหญ่อยู่พอควรเลย และคุณดูขนาดของมันล้อกับระบบควบคุมอุณหภูมิหรือว่าแอร์นะครับ อยู่ตรงเนี้ยมันล้อดีแล้วมันมีความไฮเทคดีนะ คือนอกจากเบาะแล้วอะที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันดูทันสมัยมันดูพรีเมียมอะหน้าจอนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าคุณไปเปรียบเทียบหน้าจอของ Mu-X อะกับ PPV อื่นๆอะผมบอกเลยว่าส่วนตัวนะ อันเนี้ยจะอยู่อันดับต้นๆเลย เพราะว่ามันมีความแบบความทันสมัย ผมขอย้ำอีกรอบแล้วกันเนาะ เราก็ควบคุมได้ครับ ตรงนี้อำนวยความสะดวกได้ดีนะครับ และถ้าเราเลื่อนลงมาตรงนี้ก็ยังเป็นช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้วางของได้ ช่องไฟนะครับ USB นะครับ มีให้นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นเกียร์เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นระบบควบคุมต่างๆนะครับ เวลาเราจะลุยออฟโรดเป็นต้นนะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า auto brake hold นะครับ มีนะครับ นี่ two high four high four low ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมให้ความสำคัญเป็นความส่วนตัวแล้วกัน ก็คือที่วางแขนตรงนี้ครับ ถ้าเราสังเกตจะค่อนข้างกว้างและยาวอยู่พอควรครับ แต่นอกจากนี้ถ้าเราเปิดมานะครับ นี่ที่เก็บของก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์อยากใส่ขวดน้ำเล็กๆ ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะเราเนี่ยสมมติเนี่ยเราวางแขนแบบเนี้ย โอเคเลยนะทำเป็นเล่นโอเคเลยนะครับพวงมาลัยครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับ นี่คือพวงมาลัยของเขานะครับ ซึ่งพวงมาลัยของเขาถ้าเราจับนะครับค่อนข้างนุ่มครับ คือถึงแม้มันจะเป็นรถที่สามารถลุยออฟโรดได้ แต่การควบคุม handling ถือว่า firm ดีนะครับ อันนี้จากที่ผมเคยขับตัว Mu X ตัวก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 1.9 หรือตัว 3.0 ก็ตามผมก็ได้ขับมาแล้วนะครับ ที่เป็น gen ใหม่นะครับผม โอเค แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีขาวนะครับ อันนี้โอเคครับ แล้วก็หน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ชัดเจนครับ ชัดเจน ใหญ่กว้างครับ ใครที่ชอบอะไรที่แบบหน้าจอใหญ่ๆคันนี้ก็จะตอบโจทย์เลยครับ ตรงนี้มีที่วางแก้วครับ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์คือเวลาเราวางแก้วนะครับ ขวดน้ำเนาะ แล้วเราแบบออกไปข้างนอกแล้วกลับมามันร้อนเราก็เปิดแอร์สตาร์ทมันก็จะเย็นได้เร็วนะครับ อันเนี้ย trick คนที่ใช้รถ Isuzu mux จะใช้กันบ่อยครับ <laughs> โอเค เพื่ออยากให้น้ำเย็นนั่นเองเนาะ มีแอร์ด้านหลังเนาะ นี่คือการเปิดท้ายนะครับ คือนอกจากจะใช้พวกระบบ Step Sensor นะครับที่สาธิตให้ดูเนาะ ก็ใช้อันนี้ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็คือแถวที่ 2 นั่นเองครับ คือถ้าเรามานั่งแล้วอะครับ คือวัสดุนุ่มสบายเหมือนกับด้านหน้าเลย แต่อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบคือในเรื่องของระดับนะครับ หรือว่าเลเวลเมื่อเทียบกับแถวด้านหน้านะครับ คือด้านหลังของตัว Isuzu mux นะครับ มันจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นรถ PPV อ่ะ มันควรสูงขึ้นมาในระดับหนึ่งอยู่แล้วเมื่อเทียบกับแถวด้านหน้า เพราะว่าหนึ่งคือในเรื่องของทัศนวิสัยโดยรวมเวลาเรามองเนาะ สมมติถ้ามันเลเวลเดียวกัน มันจะมองข้างหน้าไม่ค่อยชัด และมันอาจจะมีอาการเมารถได้ง่าย เพราะว่ามันก็จะอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ สูงแบบนี้ส่วนตัวผมนั่งอ่ะ เอ้ย รู้สึกโอเคเลยนะ รู้สึกโอเคเลย สบายดีครับ แล้วก็มีที่วางแขน ตรงนี้ช่องวางของได้ด้วยนะ แล้วก็นี่เรา mix and match ได้นะครับ ก็เก๋ดีนะครับ คือสมมุติเราไม่อยากวางแก้ว แต่แค่อยากจะวางของ สมมุตินะ โทรศัพท์ เนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้ เก๋ดีนะ เก๋ดี ชอบชอบครับ คือรถ Mux นะครับ คือเป็นรถ PPV ที่สามารถลุยได้นะครับ ภายในสะดวก แล้วก็เป็นรถครอบครัวที่ดีทีเดียวเลยนะ ข้างหลังนี่ครับ อันนี้ก็เป็นที่เสียบปลั๊กนะครับ เผื่อเราจะแบบไปลุยไปแคมปิ้งก็ได้ครับ อำนวยความสะดวกดีนะครับ 220 โวลต์นะครับ หรือ 150 วัตต์นะครับ แอร์ด้านหลังมีให้ครับ เรามองข้างบนนี้เลยนะครับ นี่ แอร์ด้านหลังมีให้อยู่แล้ว เพราะผมก็ชี้ให้ดูนะว่าปุ่มที่จะเปิดแอร์ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็มีให้นะครับ แถวที่ 2 ก็มี แถวที่ 3 ก็มีแอร์ให้เหมือนกันครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจรถ New Isuzu mux ประจำปีนี้นะครับ ก็สามารถแวะไปที่โชว์รูมของ Isuzu ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้ากำลังสนใจหรือว่าไม่สนใจก็ตามนะครับ ก็แนะนำให้ลองระบบ Step Sensor ของเขาก่อนนะครับ เพราะว่าระบบเนี้ยจริงๆใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ จากที่ผมได้แบบตอนแรกฟังข้อมูลเนาะก็คืออาจจะคิดว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหน มันจะมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายและได้ดีจริงๆครับ ก็เลยอยากจะชักชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสให้มาลองระบบนี้ก่อนนะครับ แน่นอนคราวนี้ผมขอย้ำนะครับว่าจะมีเครื่องดีเซล 1.9 แล้วก็ 3.0 นะครับ ถ้าคุณอยากจะได้แบบแรงๆหน่อยก็ต้องดูตัว 3.0 ตัว Ultimate นะครับ ขับ 4 นะครับ ก็เลือกได้ อันนั้นก็คือจะเป็นสเปคสูงสุดของเขา หรือถ้าแบบใช้แค่เป็นสไตล์แบบครอบครัวปกติชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ได้เน้นแรงนะครับ ก็ตัว 1.9 ก็ได้ครับ ราคาก็จะลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลโดยรวมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆเกี่ยวกับรถคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ